สวัสดีครับ พี่ทอมนะครับ วันนี้พี่จะมาแจกเคล็ดลับการทำความสะอาดก๊อกน้ำของเครื่องกรองน้ำ อีสปริงค์ ของแอมเวย์ครับผม ใครมีเครื่องกรองน้ำประเภทนี้อยู่ น่าจะเคยเจอปัญหา เหล่านี้นะครับผม ส่วนจะมีอะไรนั้นเราไปดูกันได้เลยครับ
ทุกคนเคยมีปัญหาเวลาเราใช้เครื่องกรองน้ำ มาสักพัก แล้วเวลาเรา บิดก๊อกหัวน้ำมาเป็นน้ำธรรมดา แล้วน้ำมันแตก แบบนี้ไหมครับ แตกกระเด็นออกข้างๆแบบนี้ไหมครับ วิธีแก้ก็คือง่ายๆมากเลยครับผม วิธีแก้ก็คือให้เราปิดก๊อกหัวน้ำแล้วใช้แปรงสีฟันของเราธรรมดานี่แหละ ถูไปถูมาบริเวณตะแกรงนะครับผมเวลาเป็นตะแกรงถู เหมือนที่พี่ทำ ถูไปถูมา แล้วลองเปิดน้ำลองดูใหม่ครับผมจะเห็นว่าน้ำไหลตรงมากเลยครับผมน้ำไหลตรงไหลสวยงามเหมือนตามปกติเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยครับผมคลิปนี้ เคล็ดลับนี้สามารถนำไปลองปรับใช้ดูนะครับถ้าใครมีปัญหา โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ